ที่สองที่เราอยากทำมาตลอดคือการเป็นสกุลเงินคริปโตที่ใช้ได้จริงมากที่สุดในโลก เราไม่อยากเป็นหนึ่งในสามสุดยอดแล้ว เราจะทะยานให้ถึงยอด สุดยอดที่หมายถึงส่วนแบ่งตลาดสูงสุด
กลับมาติดตามช่วงที่ สอง ของรายการรวยหุ้นรวยลงทุนนะครับ ช่วงนี้เนี่ยมีหนึ่งคำที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากก็คือเรื่องของเงินในยุคดิจิตอลนะครับ พอพูดถึงเงินในยุคดิจิตอลเนี่ยก็จะมีคำอื่นที่ตามมาอย่างมากทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีมีคำว่าบล็อกเชนเนี่ยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้กัน ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากและทุกท่านควรจะเริ่มต้นศึกษากันเอาไว้ในยุค Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับ เราก็เลยเชิญผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญนะครับมาพูดคุยกัน วันนี้ผมอยู่กับพลเอกดำรงศรีประเสริฐนะครับ ท่านเป็นผู้เขียนหนังสือเงินตราในยุคดิจิทัลนะครับสวัสดีท่านครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นหนังสือภาษาไทยเล่มแรกนะครับที่มีการเขียนถึงเงินตราในยุคดิจิทัล มีการพูดถึงคริปโตเคอเรนซีนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องอาจจะค่อนข้างใหม่สำหรับคนไทยนะครับ ถามท่านก่อนว่าแรงบันดาลใจในการเขียนหนังสือเล่มนี้มันมีความสำคัญยังไงบ้างครับ
คือ จากการที่เฝ้าติดตามความก้าวหน้าของเทคโนโลยี
ครับ
ที่ผ่านมา ก็ทราบว่าปัจจุบันเนี่ยโลกของเราได้เข้าสู่ยุคดิจิทัลโดยสมบูรณ์แล้ว
อืมครับ
ความสะดวกสบายต่างๆเนี่ยก็จะพากันเข้ามาอยู่ในมือถือเพียงเครื่องเดียว
ครับ
รวมทั้งเงินที่เราใช้ทุกวันนี้ด้วยอย่างตัวอย่างของประเทศจีนขณะนี้
นะฮะ
คนจีนหลายร้อยล้านคนเนี่ยได้เลิกใช้เงินสดแล้วก็เปลี่ยนมาใช้เงินในมือถือกัน
ครับ อืม
อย่างในตลาดสดเนี่ยก็สามารถใช้เงินในมือถือได้นะ
ครับ
ประเทศไทยเราก็กำลังจะเปลี่ยนมาใช้เงินในมือถือในระบบพร้อมเปย์
อืม
ซึ่ง ในอนาคตเนี่ยก็คนไทยก็จะเลิกใช้เงินสดเช่นเดียวกัน
อืมครับแล้วถ้าพูดถึงเงินดิจิตอลเงินในมือถือเนี่ยมันมีกี่ประเภทแบ่งแยกย่อยได้ยังไงบ้างมีกี่สกุลเงินครับ
เงินดิจิทัลก็คือการ <coughs> เปลี่ยนจากเงินบัญชีในธนาคารเนี่ย
ครับ
แปลงเป็นระบบดิจิทัลแล้วเอามาไว้ในมือถือเพื่อให้ไปใช้งานได้
อืม ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเงินดิจิทัลจะมีอยู่สอง สองชนิดชนิดแรกเนี่ยก็คือเงินตราประจำชาติ
ครับ
ซึ่งหลายประเทศในโลกก็กำลังจะเปลี่ยนเอาเงินธนบัตรที่เป็นเงินตราประจำชาติเนี่ยแปลงเป็นเงินดิจิทัลเพื่อเอาไว้ในมือถือ
อา บ้านเราก็มีอย่างพร้อมเพย์แบบนี้เงินบาทก็ไปอยู่ในนั้น
ใช่ ใช่แต่ว่า
ครับ
เงินประจำชาติเนี่ย ที่เป็นเงินดิจิทัลมันจะสามารถใช้ได้ภายในประเทศเท่านั้น
อาครับผม
แต่เมื่อต้นปี สองพันเก้า เนี่ย
ครับ
ก็มีผู้คิดค้นเงินดิจิทัลรูปแบบใหม่ขึ้นมา
อืม
เรียกว่าเงินคริปโตหรือคริปโตเคอเรนซี
ครับ อะฮะ
ซึ่ง ข้อแตกต่างก็คือ <coughs> เงินคริปโตเนี่ยมันสามารถจะเอาไปใช้ได้ทั่วโลกที่ไหนก็ได้นะ
ครับ อืม
เป็นเงินสกุลสากลเหมือนเช่นเงินดอลลาร์สหรัฐนะ
อืม อืมอืมครับ
เพราะฉะนั้นเราไปไหนเราก็ไม่ต้องเรียกแลกเปลี่ยนเงิน
ประโยชน์ของมันคืออะไรครับ Cryptocurrency เนี่ยครับ
ประโยชน์หลักๆสามประการได้แก่ มันอยู่ในมือถือนั้นเราก็ไม่ต้องพกเงินสด
ครับ อืม
ไปที่ไหนก็ไม่ต้องกลัวว่าเงินจะสูญหาย
ครับ
ประการที่สองก็คือ <coughs> เราสามารถจะนำไปใช้จ่ายหรือโอนเงินให้กันที่ไหนก็ได้ทั่วโลก
ครับ
โดยไม่ต้องผ่านธนาคารนั้น ก็ไม่ต้องเสียค่าบริการให้กับธนาคาร
ครับ อืม
ไม่ต้องแลกเปลี่ยนเงิน นั้นเราสามารถจะใช้เงินของเราได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
แล้วก็มีความปลอดภัย
อืม
อีกประการก็คือร้านค้าที่รับเงินคริปโตเนี่ยก็จะประหยัดค่าบริการ มากกว่าการรับบัตรเครดิต
อืม
หลายเท่าเลยครับดังนั้น
ครับ ครับ
เมื่อแนวโน้มของโลก มันให้ประโยชน์ในการใช้เงินคริปโตมากกว่าเนี่ยคาดว่าในอนาคตเนี่ยคนทั่วโลกก็จะเปลี่ยนมาใช้เงินคริปโตแทนเงินธนบัตร
ครับ อืม ครับแต่ปัจจุบันเนี่ย Cryptocurrency ก็มีหลายสกุลเงินมากเข้าใจว่าตัวเลขล่าสุดเนี่ยเกินกว่า หนึ่งพัน สกุลเงินแล้วสกุลเงินไหนบ้างที่จะมาอ่าฮอตฮิตแล้วก็ใช้แทนเงินสากลได้บ้างครับ
เราต้องดูเงินคริปโตยี่ห้อที่ผู้คนทั่วโลกกับร้านค้าทั่วโลกเนี่ยให้ความนิยม
ครับ
ยอมรับแล้วนำมาใช้มากที่สุด
อืม
นั่นคือประเด็นหลัก
ครับ
เงินบิตคอยน์เนี่ยผลิตมาในปี สองพันเก้า
ครับ
ขณะนี้คนทั่วโลกรู้จักมากที่สุดแต่ว่า
อืม
ผู้คนทั่วโลกร้านค้าเนี่ยยัง ให้ความนิยมมามาใช้เนี่ยน้อย
ครับ
น้อยกว่าเงิน วันคอยซึ่งเงินวันคอยเพิ่งผลิตมาเมื่อต้นปี
อืม
สองพันสิบห้าที่ผ่านมาแต่ว่า
ครับ
ในเวลาแค่สองปีครึ่งเนี่ย มีประชาชนจากมากกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าประเทศทั่วโลกเนี่ย จำนวนมากกว่า สามล้านสองแสนคนแล้วปัจจุบันเข้ามาถือครองแล้วก็มีร้านค้าทั่วโลกเนี่ย
อะฮะ อืม ครับ
มากกว่า สองแสนล้านค้า
ครับ
ยอมรับเงิน วันคอยแล้วครับ
อืมอืม มีบิตคอยน์ OneCoin หลายท่านอาจจะงงนะครับว่าคืออะไรมันคือสกุลเงินของ Cryptocurrency นะครับถ้าลองเปรียบเทียบสองสกุลเงินทำไม OneCoin ถึงน่าจะเป็นที่นิยมในอนาคตมากกว่าครับ
ก็สามารถเปรียบเทียบได้ในห้าประเด็นหลักประเด็นแรกเรื่องการจดทะเบียนตามกฎหมาย
ครับ อืม
เงินบิตคอยน์เนี่ยไม่มีบริษัทแล้วก็ไม่มีการจดทะเบียน
ครับ
สำนักงานอยู่ที่ไหนใครเป็นเจ้าของปัจจุบันก็ยังไม่มีใครรู้นะส่วนเงินวันคอยน์เนี่ยมีบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
อืม ครับ
สำนักงานใหญ่อยู่ที่ดูไบแล้วก็มีสาขาอยู่ที่บัลแกเรียกับฮ่องกงนะ
อืมครับ
ประการที่สองเป้าหมายในการผลิตเนี่ย ผู้ผลิตเงินวันคอยผลิตมาเพื่อให้คนทั่วโลกนำมาใช้งานจริง
ครับ
ก็จึงไม่เอาขึ้นไป ซื้อขายกันในตลาดเก็งกำไร
อืม
ส่วนเงินบิตคอยน์เนี่ยพอผลิตขึ้นมาแล้วเขาก็เอาขึ้นไปซื้อขายกันในตลาดเก็งกำไร
ราคาผันผวนมากเลย
นะ อันนั้นบนมาก
ครับ
จำนวนการผลิตเนี่ยเงินบิตคอยน์เนี่ยเขาผลิตกันขึ้นมาแค่ยี่สิบเอ็ดล้านเหรียญฉะนั้นจึงไม่เพียงพอในการนำไปใช้จ่ายจริง
ครับ อืม
แล้วก็มันง่ายต่อการปั่นราคา
ครับ
ทำให้ราคาผันผวนขึ้นลงทีสูงมากร้านค้าจึงไม่ไม่อยากรับนะ
อืม ครับ
ส่วนเงิน OneCoin เนี่ยเขาผลิตขึ้นมา หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านเหรียญจึงเพียงพอในการนำไปใช้งานจริงแล้วก็ราคาก็มีเสถียรภาพ
อืม ครับ
ร้านค้าสามารถเอาไปใช้งานจริงได้นะ
อืม
แล้วก็ประการสุดท้ายเนี่ยเรื่องความโปร่งใส
ครับ
เงินบิตคอยน์เนี่ยไม่มี เค วาย ซี บรรจุไว้ดังนั้นจึงง่ายต่อพวกอาชญากรรมเอาไปใช้เช่นใช้ฟอกเงินใช้ซื้อยาเสพติดนะ
อืม อืม ครับ
เพราะไม่มีใครรู้ว่าใครโอนเงินให้ใคร
ครับ
นะส่วนเงิน OneCoin เนี่ยเป็นคริปโตเคอเรนซีแรกที่บรรจุ เค วาย ซี ในไว้ในบัญชี
อืม
ของผู้ผู้เปิดบัญชี OneCoin
คือรู้ว่าใครเป็นใครว่างั้น
ใช่ฉะนั้นจึงมีความโปร่งใส
ครับ
การทำธุรกรรมต่างๆก็สามารถตรวจสอบได้ครับ
อาครับ สุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากไปกับผู้ชมทางบ้านไหมครับว่าควรจะสนใจเรื่องนี้ยังไงเพิ่มเติมครับ
ก็อยากจะฝากจากการศึกษาค้นคว้ามา ประมาณหนึ่งปีเต็มเนี่ย
ครับ
ผมก็ได้พบว่า เงิน OneCoin เนี่ยไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แล้วก็ไม่ใช่มันนี่เกม
อืม
เพราะว่าบริษัท OneCoin เนี่ยกำลังจะนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในเอเชีย
ครับ
ในปลายปี สองพันสิบแปด หรือปลายปีหน้า
อะฮะ
ฉะนั้นจึงเป็นโอกาสดีที่ถ้าใครได้ จองหุ้น OneCoin เอาไว้ก็จะได้ประโยชน์จากจากหุ้น
ครับ
OneCoin อันนี้
อืม ครับ ท่านที่สนใจเนี่ยผมอยากจะให้ลองคุณผู้ชม add ไลน์นะครับตามที่ปรากฏบนหน้าจอเนี่ยแล้วก็ลองหาหนังสือเงินตราในยุคดิจิทัลของพลเอกดำรงศรีประเสริฐมาลองอ่านดูน่าจะเห็นภาพความเข้าใจเรื่องของคริปโตเคอเรนซีแล้วก็เงินในยุคดิจิทัลชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับทางพลเอกดำรงกันใหม่นะครับวันนี้ขอบพระคุณท่านมากนะครับ
ครับ ครับ ครับครับขอบคุณครับ
นี่คือ
ที่สองที่เราอยากทำมาตลอดคือการเป็นสกุลเงินคริปโตที่ใช้ได้จริงมากที่สุดในโลก เราไม่อยากเป็นหนึ่งในสามสุดยอดแล้ว เราจะทะยานให้ถึงยอด สุดยอดที่หมายถึงส่วนแบ่งตลาดสูงสุด การใช้งานสูงสุด และจำนวนผู้ใช้สูงสุด พูดกันจริงๆนะคะ ฉันคิดว่าเราไปถึงอันดับหนึ่งด้วยจำนวนผู้ใช้สูงสุดแล้ว ขั้นต่อไปของ OneCoin ที่ฉันต้องการในอีกสองปีคือผู้ใช้สิบล้านคน กับผู้ค้าหนึ่งล้านรายเข้ามาร่วม ผู้ค้าหนึ่งล้านรายที่จะรับชำระด้วย OneCoin เป็นผู้ใช้ OneCoin ตลอดเวลา และคนของเราที่จะใช้ OneCoin ซื้อสินค้า สินค้าและบริการได้ เป้าหมายตลอดมาของเราคือทำให้สกุลเงินคริปโตเป็นความจริง และคำถามก็คือเราจะทำได้ไหม เราจะทำด้วยแนวคิดที่มีในทุกวันนี้ได้ไหม จะทำด้วย coin ที่มีในวันนี้ได้ไหม และจะทำด้วยบล็อกเชนที่เรามีในวันนี้ได้ไหม และน่าเสียดาย ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเรามี coin ไม่พอให้ผู้ค้า เราให้คำสัญญากับผู้ค้าที่จะมาร่วมกับเราไม่ได้ เพราะตอนนี้คนของเราต้องรอคอยถึงสามเดือนเลยทีเดียว ความยากมากประการที่สองคือสิบนาที บล็อกเชนของเราทำงานทุกๆสิบนาที ซึ่งแปลว่าถ้าคุณอยากทำธุรกรรม อย่างเช่น ถ้าคุณอยากจะซื้อรองเท้าสักคู่ คุณต้องรออยู่สิบนาทีกว่าจะทำธุรกรรมได้ ทีนี้ฉันไม่มีเวลารอสิบนาทีแล้วค่ะ และคิดว่าผู้ค้าก็ไม่มีเวลารอสิบนาทีด้วย เพราะอย่างนั้นเราถึงต้องเร่งบล็อกเชน เพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอื่นๆ อย่างแรกคือบล็อกเชนจะไม่ทำงานทุกสิบนาทีอย่างที่เคยทำ แต่จะทำทุกๆนาที ซึ่งแปลว่าทุกๆนาทีจะมีบล็อกถูกไมน์ อย่างที่สองที่จะเปลี่ยนคือ เราจะมี coin ให้ไมน์มากขึ้น เรากำลังเพิ่มจำนวน coin ตอนนี้มี หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านแล้ว ทำไมต้อง หนึ่งแสนสองหมื่น ล้าน ง่ายมากๆค่ะ อย่างที่บอกเราจะเป็นสกุลเงินสำรองที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตอนนี้ Ripple Coin มีแสนล้าน coin ดังนั้นถ้าเราอยากใหญ่ที่สุด ถ้าเราอยากเป็นผู้เล่นใหญ่ที่สุด ถ้าเราอยากพิชิตทุกทวีป เพื่อเป็นระบบจ่ายเงินไร้พรมแดนหมายเลขหนึ่งของโลก เราต้องใหญ่กว่าคู่แข่งทุกทุกรายค่ะ ฉันได้ยินทุกคนพูดว่าอีก สองสาม ปีข้างหน้าจะดีมากสำหรับสกุลเงินคริปโต จะเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจสุดๆ แต่เราก็รู้ว่ารายใหญ่และประสบความสำเร็จที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด และเรา OneCoin ก็เป็นหนึ่งในรายใหญ่ที่สุดแล้ว และเราวางแผนจะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้น และเป็นที่หนึ่งของโลก